สวัสดีครับผมทันนะฮะวันนี้ครับเราก็จะมาสอนวิธีการเลือกเมนบอร์ดนะฮะถึงว่าคอนเทนต์นี้เราจะเคยมีไปแล้วเมื่อนานมาแล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำให้มันดีขึ้นและเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะว่าเมนบอร์ดในแต่ละรุ่นแต่ละชิปเซตจะเลือกอย่างไรดีนะครับให้มันเหมาะแล้วก็ตรงตามความต้องการของเราด้วยนั่นเองนะฮะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันยังไงฝากไว้ด้วย thuntsr ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันฮะตัวอย่างง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะหยิบมาสัก2รุ่นเรื่อง2แบบนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากทาง Ryzen ก่อนเลยนะที่ผมใช้อยู่ นี่คือ CPU แต่วันนี้เป็นคลิปเมนบอร์ด ถ้าเราจะซื้อเมนบอร์ด เราก็ต้องดู CPU ด้วยเข้าใจไหมอันนี้คือ CPU Ryzen 7 นะฮะ 2700X นั่นเองฮะตัวนี้ Socket AM4 นะนี่ดู AM4 อย่างที่ผมบอก Ryzen 7 2700X Socket AM4 จำคำนี้ไว้ AM4 นะฮะต้องบอกข้อดีของ AMD ก่อนว่า AMD เนี่ย Socket เดียวเนี่ย ใส่ได้แทบ ใส่ได้หลายเจนมากไม่ว่าจะซีรีส์ 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 นะครับเรียกได้ว่าใส่กันแบบ คือ AM4 อ่ะใส่แบบคุ้มอ่ะคือคุณซื้อบอร์ดเดียวอ่ะ เปลี่ยนแม่ง5 gen อ่ะและนี่คือกล่องเมนบอร์ดนะฮะก็ตัวนี้ Socket AM4 นะฮะนี่ดูนี้เลย Socket AM4 B450 นะฮะตัวนี้เป็น Aorus นะครับ B450 Aorus Elite นะฮะก็ตัวนี้นี่นี่หน้ากล่องมีเขียนบอกอยู่ไม่ต้องไปดูไกลอันนี้เรียกว่าจับคู่ได้แล้วง่ายไหม นี่ AM4 กับ AM4 เข้าใจปะอันนี้ก็ AM4 อันนี้ก็ AM4 แล้ว Ryzen 7000 เนี่ย AM5 ใช่ไหมคุณก็ไปหาเมนบอร์ดที่เป็น Socket AM5 นะครับอันนี้ใส่ไม่ได้นะถ้าเป็นซีรีส์ 7000 นะครับดูง่ายๆเลยดูไม่ยากนะครับเลขตรงนี้เห็นไหมอันนี้เป็นเลขชิปเซ็ตนะก็อารมณ์เหมือน คลาสของเมนบอร์ดแล้วกันนะครับคลาสของเมนบอร์ดก็ตัวต่ำสุดเนี่ยก็จะเป็น A320 นะครับ A320 อันนี้ B450 มันก็จะมี AB 350 ก็มีนะครับ350 ก็คือมี 320 350 450 470 แล้วมันก็จะเป็นซีรีส์แบบใหม่ๆก็จะเป็น550นะฮะ550 X 570 อะไรอย่างนี้นะครับตามนี้แล้วกันง่ายๆนะฮะต่อไปเป็น Intel นะ Intel เนี่ยก็ไม่ยากนะครับไม่ยากเหมือนกันแต่ แม่งเปลี่ยนบ่อยชีพหายอย่างตัวนี้เลยนะครับ Pentium Gold นะครับตัวนี้ Pentium Gold ก็ตัวนี้ Socket LGA 1200 นะฮะน่ะดูหน้ากล่องนะครับอันนี้เป็น G64 นะ นี่เป็นไง Socket นี่นะดูตรงนี้นะ LGA 1200 อันนี้น่าจะเป็น Gen 10 กับ Gen 11 นะครับ Gen 10 Gen 11 ก็คือ ต้องเป็นซีรีส์นี้ นะฮะ H410 คือตัวเลขตรงนี้มันก็อย่างที่ผมบอกมันก็เหมือนคลาสอะครับว่าชิปเซ็ตแต่ละตัวเนี่ยอันนี้อย่างตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับตัวเลขตรงนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจมากมันก็เป็นแค่เรื่องของชิปเซ็ตนะฮะชิปเซ็ตมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าการที่จะจับคู่ให้มันเข้ากันเนี่ยให้เราดูที่ซ็อกเก็ตอย่างเดียวเลยนะครับดูที่ซ็อกเก็ตอย่างเดียวเลยอย่างตรงนี้นะ1,200นะฮะเห็นไหมเอ่ย1,200นี่ แค่นี้เองนะครับกับ1,200อย่างนี้แสดงว่าใส่ได้นะครับอย่างนี้แสดงว่าใส่ได้ สมมุติผมเอาอันนี้มา AM4 นะครับแต่มันเก่ามากเลยพี่เนี่ยพี่มันจะใส่ได้ไหม A320M HDV โอ้พี่มันจะใส่ได้ไหมเนี่ยผมแบบซื้อมาตั้งแต่ Gen 1อ่ะพี่ Gen 1 Gen 1000 Gen 2000อย่างเงี้ยพี่แล้วแบบ Gen 3,000 4,000จะใส่ได้ไหม จริงๆใส่ได้นะครับถ้ามันมี BIOS นะฮะอย่างเช่นตัวนี้อันนี้ผมซื้อมานานแล้วนะอันนี้จะรับรอง Ryzen Series 3000นะฮะเห็นไหมมีสติกเกอร์แปะเหมือนอันนี้เลยนะครับ ใส่ได้นะฮะใส่ได้ อย่าง Ryzen เนี่ยมันง่ายอยู่แล้วครับเพราะว่า <laughs> ซ็อกเก็ตมัน ตอนนี้มันแค่ AM4 AM5 นะครับสำหรับตัว Ryzen นะถ้า Athlon รุ่นต่างๆเนี่ยผมไม่นะมันมี AM3 AM นั่นแหละมันมีแต่ว่าเรามานับกันที่ AM4 AM5 ก็พอเพราะว่ายุคนี้มันก็ใช้กันประมาณนี้หมดแล้วอ่ะอย่างตัวนี้ CPU Ryzen 5 3500X นะฮะตัวนี้ AM4 เหมือนกันนะครับแต่ว่าเพียงแค่มันเป็นคนละ gen กันนะฮะอันนี้เป็นซีรีส์ 3,000 นะฮะแต่ว่าบอร์ดตัวนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยมันโคตรเก่าเลย เก่าโคตรโคตรก็เรียกว่า gen 1,000 ได้อะนะครับแต่ว่าพอดีมันมี BIOS ก็สามารถใช้งานได้อัปเดต BIOS แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับเหมือนกับตัวนี้เลย B450 นะฮะ B450 ตัวนี้ถามว่าใส่ตัวใหม่ๆได้ไหมใส่ Ryzen ใหม่ๆได้ไหมใส่ได้ครับก็แค่เพียงอัปเดต BIOS เท่านั้นนะฮะแล้วก็ซื้อ CPU ซีรีส์ที่สูงกว่ามาใส่ได้เลยนะฮะยกเว้น AM5 นะใส่ไม่ได้นะน้องนะครับแค่นี้เองก็หวังว่าจะเข้าใจอันนี้มันก็เป็นแบบเหมือนการจับคู่อะครับการเล่นเมนบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะเอาแบบจริงจังเลยเนี่ย เรามาดูตรงนี้อีกทีนะครับบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดตัว ไอตัวนี้แหละ A320 นะครับ A320 ซึ่งแม่งเก่ามากนะครับเก่ามากนี่ดู สภาพ แต่ใหม่อยู่นะใหม่อยู่มากเลยอันนี้เป็นไง เฮ้ยนี่มันเฮ้ยเดี๋ยว กล่อง A320M แต่บอร์ดเป็น AB350 นะครับนี่ AV 350อ่ะส่วนเรื่องการเลือกสเปคอย่างอื่นของเมนบอร์ดนะก็มีไซส์นะครับไซส์ของบอร์ดครับ MATX นะครับ EATX หรือว่าเป็น ATX นะครับ อันนี้เป็น MATX นะก็ให้สังเกตจาก ซีรีส์ของเมนบอร์ดเช่น B450M นะครับ ถ้ามีลงท้ายด้วย M เนี่ย ก็คือจะเป็นบอร์ดตัวไซส์ประมาณนี้ไมโครนะฮะ micro ATX นั่นเองนะฮะ ส่วนเรื่องสเปคต่างๆเนี่ย เราก็แล้วแต่เราชอบเลยฮะอันนี้แรมได้2สล็อต บางคนอาจจะชอบ 4 ก็อาจจะต้องไปดูรุ่นอื่นหรือ ซีรีส์อื่นนะฮะ ที่มันมีแรม4สล็อตเฟสไฟที่มากกว่านี้ หรือหน้าตาที่มันดีกว่านี้เนี่ย ก็คือคุณต้องไปเลือกเอานะครับ อันนี้คือมันเป็นบอร์ดที่เรียกได้ว่าจับต้องง่ายนะฮะแล้วมันก็ถูกที่สุดแล้วนะครับ ในตลาดเลยนะฮะสำหรับการใส่ Ryzen นะฮะนี่พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ เนี่ย อันนี้คุณก็แล้วแต่ชอบเลยถ้าแค่เล่นเกมนะครับ ทำงานนิดหน่อยก็ผมว่าบอร์ดเนี้ยโอเคแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้อะไรที่มัน advance ขึ้นอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องไปดูที่บอร์ด B450 ขึ้นไปนะครับ หรือว่าตอนนี้อาจจะเป็น X 570 X 670 อะไรอย่างนี้นะฮะถ้าเอาแบบเต็ม performance เลยก็บอร์ด X ไปเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าอยากได้อะไรที่มันแบบ จัดเต็มนะครับ ก็เล่นบอร์ดที่มันดูราคาไว้นะครับ ดูราคาไว้แล้วก็ดูซ็อกเก็ตให้ตรงก็พอ แค่นั้นพอนะครับ ง่ายๆ อันนี้โคตรง่ายเลยป่ะ การเลือกบอร์ดนะครับ ก็คือคุณเลือก CPU มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ซ็อกเก็ตเนี่ย มันชื่ออะไร มันตรงกันไหมอย่างนี้ AM4 ใช่ไหม เราก็เลือก CPU สมมติอันนี้เป็น AM4 แบบ Ryzen 7 7700X แล้วกันนะครับ สมมุติเป็น 7700X นะครับ AM4 อันนี้เป็นบอร์ดX670 นะครับ ที่เทพที่สุดเลยในท้องตลาดตัวละ10,000 กว่าบาทนะฮะ10,000 กว่าบาท แต่จริงๆตัวนี้แม่งพันกว่าบาท <laughs> สมมติเราเลือกงั้นเราก็แค่นั้นเองดูราคาดูหน้าตาถ้าเราถูกใจแล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราได้ใช้เนี่ย มันก็เพียงพอแล้วนะฮะก็ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับการเลือกเมนบอร์ดเป็นไง ชอบหรือเปล่ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ thuntsr นะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันวันนี้มาไวไปไวนะครับโอ้ถ้ามีอะไรสงสัยครับ Comment ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูนะครับบ๊ายบายทุกคนเจอกัน